ອ້າວ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິມາຫາບ້ານໝູ່ຄືເກົ່າເນາະ. ໄປ ເຂົ້າໄປ check it out ເບິ່ງກ່ອນ. ໄປ ອອກເບິ່ງເນາະ ວ່າຊິຈັດເມນູຫຍັງກັນ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຊຍວ່າເຊຟມາເອາະກະຮອກ ຊິມາເອາະກະຮອກສະໄຕຫຼວງພະບາງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ມາໃຫ້ແຕ່ຕ່າງລັດວ່າເອົາລອງໄປ ເພິ່ນໄປອັນ hunting ເນາະ ໄດ້ກະຮອກມາສາມໂຕ. ເຮົາຊິມາຈັດເມນູເອາະກະຮອກ ໃສ່ມະເຂືອ ໃສ່ໝາກແຄນພີ່ນ້ອງ ຊິເຮັດສູດໂຕໂຕ້ວຽງຈັນໃຫ້ກິນ ແລ້ວກໍໜໍ່ແຍ່ ໃສ່ໝາກແຄນ ມີໝາກແຄນພ້ອມເລີຍນີ້ ໝາກແຂ້ງ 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 ໝາກແຄນ ແລະຜັກຊີພີ່ນ້ອງ ແລະຂາດບໍ່ໄດ້ກະອີ່ຕູ່ ຫົວສີໄຄ ອີ່ຕູ່ ນີ້ເດັດຫອມໆ ເດັດໃໝ່ໆນີ້ ອີ່ຕູ່ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍ ອ່ະ ຄົວ ຄົວແລ້ວ ໂອ້ ເຂົາເຮັດງາມເນາະ. ໂອ້ ຍັງສົດຢູ່ຕົວຕຸ້ຍ
ສົດແລ້ວເນາະ
ຍັງມີເລືອດຢູ່. ໂອ້ ເຂົາເຮັດວ່າ ເຂົາຊິເຮັດອັນ ເຂົາຢາກເຮັດລາບ ແລ້ວກໍຫຍັງກໍແກງໂພນວ່າຊັ້ນ. ເອົາຕັບມ້ຽນໄດ້ບໍ່ຕຸ້ຍ? ຢາກລອງຕັບເບິ່ງວ່າມັນແຊບບໍ່. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ໄຂ່ບໍ່ເອົາ
ບໍ່ ບໍ່ ໄຂ່ບໍ່ເອົາ ໄຂ່ບໍ່ເອົາ. ເອົາສາມໜໍ່ນີ້ກ່ອນເນາະ. ເອົາສາມໜໍ່ ສາມໜໍ່ເນາະ ສາມໜໍ່ ຈັບໃຫ້. ໂອ້ ຍັງມີເລືອດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ສົດໆ. ເຂົາຍິງໄດ້ມື້ວັນທິດວ່າຊັ້ນເດ້ ແລ້ວເຂົາກໍຄົວຝາກມາໃຫ້ໂລດ.
ຄ່ອຍສັບໃໝ່
ຄ່ອຍສັບ ສາມໂຕ. ທີມງານຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງນີ້ ຄຸກຕຸ້ຍ ເຮັດຕົ້ມພູນນະ ສັບຕີນອອກເບິດເນາະ ສັບຕີນອອກເບິດເນາະ ຕຸ້ຍເນາະ.
ອອກໝົດແລ້ວ.
ມັນຂີ້ດຽດຕີນວ່າຊັ້ນນະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ໄປຄວັດຫຍັງເບິດວ່າຊັ້ນນະ ເຜີໆໄປຄວັດຜູ້ສາວ ຄວັດຜູ້ແສຜູ້ສາວມາກໍມີ ກໍເລີຍຕັດຕີນມັນຊະ. ໂອ້ ມີຫຳພ້ອມເລີຍນີ້ ຕົວຜູ້ວ່າຈັກຕຸ້ຍ
ຜູ້ໝົດ
ຕົວຜູ້ເບິດອ່ະ. ໂອ້ ຕົວຜູ້ເບິດພີ່ນ້ອງ. ໜ້າຕາເປັນຊີ້ນະ ກະຮອກ. ໂອ້ ກະຮອກສົດໆໃໝ່ໆ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍນີ້. ໄປ ໄປໃນຕະຫຼາດ
ປະມານຫາຊີ້ເນາະ.
ສາມຕຸ້ຍ ຕັດເລີຍ ກຳລັງຕັດ ຕັດເທິງເລີຍ. ຫົວມັນ ຈັ່ງຊັ້ນລະ.
ตอนน้อยสิวะ
เออ มึงบ่ตัดนั่นก่อน
อ่ะ ตัดเครื่องก่อน
ตัดอันเออตัดผ่าเครื่องก่อนเขาซับ
อันนี้เอาออกไปคิ้ว
เออ บ่คิวดอกติ
ห้ามมันนะ
บ่คิวก็ได้ดอก
ฮะ
บ่ปานใดคิวอ่ะ
คิ้ว
คิวอ่ะลองเบิ่งดู หำหำหำก็ฮอก
คิ้วเลยนี่
ว่า คิวก็บ่กิน โอ้ พระเออตัดครึ่งก็ได้ตัดกลางก็ได้เออซั่นน่ะ เออ ตัดแบบ
นี่เนาะ
เออ เออ
จะมีวะ
มาก็เออเนาะสมันน่ะ เออสมันน่ะสมันน่ะ ตอนนี้ล่ะมันยากไม่หยังดอก โอ้มันยังสดๆอยู่ตุ้ย
สดหรือบ่
สดแล้วเนาะเขายิงมาแล้วเขาเผาแล้วกันโอ้
อย่าง
ลองมือเลยลองมือนะ มือขาดเลย หลังจากสับกระหอกแล้วก็มาซอยหัวจิงไค หัวข่า ผักบัวใหญ่ แล้วก็หมักเผ็ด แล้วก็ตำเนาะ เออ อ่ะ วันนี้ก็ตำพี่น้อง
บ่ใส่เกลือนิดนึงว่ะ
ไม่สดโอเค บ่ได้ค่อยใส่ก็ได้บ่ใส่เลย
โอ้
ใส่อันนี้ตำให้มัน
นัวเยอะเลยนะ
เออ โอ้ตำมูลเติมได้บ่ค่อยเข้าเนื้อเข้าในเลย ตำเครื่องได้แล้ว บัดนี้ใส่ตัวเด็ดอ่ะใส่เข้าไป ลืมบ่ได้ก็ใส่เบิดละหมักแคนพี่น้อง
เมื่อไร
ใส่เบิดละ
ไล่ไปตื้อ
โอเคแล้วแต่
ไว้เบิดนะ
เออ ใส่หมักแคนเข้าไปอันนี้ตัวเด็ดนี่นะ
โอเค
หอม โอ้หอมในเรื่องเนาะตำมาหมักแคนเนี่ย
โอ้
อ่ะก็เทียวฮะ
กินมัน
กิน กินอาหารลาวเนี่ยอู้ แดดของเขาแหละตำเข้าไป มีผัก หลังจากนั้นก็มาขวดใส่กระหอกพี่น้องนี่ ใส่กระหอกก็มี สิงไข่แน่ มี ข่าแน่เนาะ ใส่ก่อนแล้วสิไปคั่วบัดนี้
ล้างให้ใส่
อ่ะบ่เลยก่อนป้ามันนั่นแหละกำลัง
แล้วเราตัก
ว่าเปิดไฟใส่ เอานี่ลงไปเลย พอลงไปเลย เครื่องปรุงมาเนี่ยเขาก็ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก โอเค
พอวะหน่อยนึง
พอละหน่อยนึงใส่หน่อยโอเค แล้วก็ แป้งนัว มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยเนาะใส่สามบวง แล้วก็เกลือหน่อยนึง ประมาณนี้พอละ
น้ำปลาเลย
บ่ใส่ ขั่วให้มันหอมก่อน ปะ โอ้หอมขึ้นมาแล้วพี่น้อง หอมขึ้นมาเลย
หอมมะแขวน
หอมมะแคน ปลาไว้ปะเนี่ย กามันสุกไปเลยมันหอมหอมแล้วเขาค่อยเอาน้ำใส่ เอามาเบิ่งหัวหนึ่ง โอ้หอมนะกลิ่นหอมขึ้นมาเลย ก็คั่วให้มันแบบว่า ให้มันสุกไปเลยพี่น้อง มันหอมกลิ่นหอมขึ้นมา ว่าเอาน้ำใส่ ข้างหมูไว้ก็มาเตรียมผักวันนี้นะ สร้างตุ้ยคุกตุ้ยก็มาเตรียม เป็นผักแห้ง ใส่เสื้อสีซอสมะเขือมากันเลย บักแข้ง อีตู ใส่ซอสผักชีใส่ ผักชี แล้วก็ โอ้หนอแย่พี่น้องหนอแย่มาจากต่างรัฐได้เนี่ย มาจากต่างเมืองอยู่เมืองข่อยบ่มีนี่นะ เขาส่งมาให้ ลองซีมึงดูว่า เรียนแมนยูนี่ว่ามันเด็ดว่าขนาดไหน
เด็ดที่ได้เฮ็ดใหญ่
คันว่าแซ่บมันสิได้ตอนบ่ สั่งตุ้ยก็คุกตุ้ยก็ซอยมะเขือเตรียมไว้ มะเขือมะแข้งลูกโดด มันยอนนอแง่ เอามาไปเบิ่งดูว่า กระหอกเขานี่ โอ้หอมขนาดพี่น้อง มันแห้งขนาดไหนละโอ้หอมหอมหอม หอมกินหมักแค่หมักแคนแล้วก็ ผักหอม ขั่วให้มันแบบที่ว่าแห้งๆมันพี่น้อง นะอันนี้ สูตรโตโต้เมียงจันทร์ว่าซั่น ขั่วขั่วขั่วมันแห้ง อันมีกลิ่นหอมมาบ่มีกลิ่นคาวเลยโอ้น่ากินน่ากินหอม หอมมากเลย อ่ะ หลังจากมันหอม อันน่ะ ได้เรื่องแล้วเนาะแห้งๆแล้วก็อันนี้มันน้ำล้างครกเลยพี่น้องน้ำล้างครกที่ว่าเฮาครกตำเครื่องเฮาก็ เอาน้ำใส่แล้วก็ใส่ไปเลยต้มเลย ต้มอยู่ประมาณ กะว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งหมดละ ให้มันเปื่อยๆหน่อยนึงนะ มาเบิ่งดูว่าหลังจากต้มไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ว่า รสชาติมันเป็นจังได ว่ามันได้แล้วบ่นี่ เฮาคั่วแห้งกับใส่ น้ำเข้าไปต้มไปประมาณ45นาทีหรือ50นาทีเลยพี่น้อง อ่ะ ลองมาชิมมึงดู รสชาติจะเป็นจังได หอม บ่มีกลิ่นคาวเลยโอ้สุดยอดพี่น้อง ฮะ อีกจังหน่อยเขาก็สิ คำน้ำเปื่อยแล้วเนาะเขาก็สิเอาผักกับหยังใส่ อยู่ประมาณนี้อีก รออีก15นาที เราจะเอาผักมาใส่ จากอันประมาณ15นาทีเนาะหลังจากเขาเว้ากัน ตอน15นาทีมาเบิ่งกันโอ้น้ำแห้งแล้วพี่น้อง น้ำแห้งก็สิเอา น้ำเติมหน่อยนึงก่อน โอ้บัดนี้ เป็นดากินขนาดเนาะเอา บัดนี้เอาผักมาใส่เลย เอามะเขือลงไป มะเขือใส่พี่น้อง แล้วก็ ผักใส่ไปเลย ใส่ไปเลย โอ้หอมผักอีตู โนเย่ ใบขี้หูด ใส่พร้อมกันเลยเอา ใส่ขี้หูด มะเขือ โนเย่เข้าไป โอ้หอมพี่น้องหอมน่ากินน่ากิน หอมมากเลยครับ แล้วก็มีหมักแข้งอยู่ได้เนี่ย ลืมบ่ได้ เป็นตะกินบ่พี่น้องเอา อันนี้ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป อู้ใส่แบบ ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วในแทนข้าวเบื่อ แต่ว่าให้รสชาติมันหอมมันนะ แล้วก็ให้มันขุ่นหน่อยหนึง เหมือนเครื่องต้มซั่วก็ โอ้แต่ว่าเฮ็ดอ้อนี่ แต่ว่าสไตล์คนลาวกับไทยเหนือเนาะมักกินอ้อมันอ้อมันอ้อมอ้อหน่อไม้ส้ม ใส่ข้าวคั่วแต่ว่า สไตล์ลาว LA อ้อกระฮอกใส่ข้าวคั่ว โอ้แต่ว่าหอมหอมพี่น้องหอม หอมหอม หอมมากหอมมาก เอาของอยู่ประมาณนี้เจ้าหน่อยรอไปซีมึง ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ใส่น้อยแย่เข้าไปมะเขือเข้าไป โอ้หอมกลิ่นหอมออกมา น้ำลายหึงหิวเข่าได้พี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อน หน้าตา เป็นที่ละ อ๋อ อ่อมหลวงพระบาง แต่ว่าสูตรโตโต้เวียงจันทน์เนี่ย สูตรหลวงพระบางเนี่ยผสมผสานกันว่ารสชาติมันจะออกมาแบบไหนพี่น้อง เอาจะหน่อยไปชิมมึงเนาะ วันนี้ก็มาชิมกัน สุกแล้วพี่น้อง โอ้หอมมากหอมเนาะเชียวเนาะหอมเนาะ
หอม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 
เอา อ่ะ
เอาเลยเอาแม่เอาแม่
ลองชิมมึงนี่ อันเฮ็ดลองชิมเฮ็ดก่อนเนาะเฮ็ด เว้นเฮ็ดนอนแย่นอแย่นอแย่นอแย่
นอแฮนอแย่นอแย่
ขอโทษพี่น้อง sorry นอแย่อ่ะลองชิมนอแย่ก่อน
ครับครับฮ้อนได้ระวังเลย
โอ้ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อน เข้าฮ้อนฮ้อนเลยระวังเลย
ข้าวฮ้อน โอ้ลูกกลมๆ โคตรแซ่บ อ่ะ
โอ้มีมาแข่งมาแข่งนำ
เงยมาแค่นั้น
อืมครับ
กูลูกกลมๆเนาะ
อืม
มานี่ ต้องจ้ำหนึ่งซี่ก่อน จับจังซี่ อัน
ครับครับ
ต้องเอาตั้งซี่รถ
เผ็ดอยู่เชียว
ฮะ
เผ็ดอยู่
เผ็ดเลยเนาะ เอาตอนไหน โอ้ มา เอาข้าวเนี่ย
โอ้เปื่อย เปื่อยเปื่อย
แซ่บพี่น้องสูตรนี่ ไปเฮ็ดกินมึงเด้อ ต้มกับประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
อืมชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งต้มชั่วโมงหนึ่ง เอามาลองอีกบาทหนึ่ง โอ้ อร่อยมากอ่ะ แซ่บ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  อ่อนนิ่มเนาะ บ่มีคาวเลย บ่มีกลิ่นคาว บ่มีกลิ่นคาวเลยพี่น้อง มา
โอ้ ขามัน
ขามันเป็นจั่งใด ขามันอ่อนอยู่วะ ต้มได้
ได้ ได้ เปื่อยพอดี
เปื่อยพอดี พอดียำ มา เฮามาลองขา ขาหน่อแย่
โอ้โห หน่อแย่ครับ
หน่อแย่ครับ หน่อแย่คักหลาย อันนี้ไป มาลอง
ครับว่ะ
โอ้
ครับ ครับ กัดลูกโดด บัด
เอาลูกโดดครับ
มาแข่ง มาแข่ง
นะ หน่อแย่ หน่อแย่
โอ้ ฮ้อนเลยเชียว
เบาหวาน
โอ้ อายโอ้บุญ
โอ้ ฮ้อน ฮ้อน กินแซ่บเลยล่ะ สูตรนี้ได้เรื่องนะ เรื่องเนาะ คักเนาะ
หอมมะขาม
บักแคนนี่ คันไผบ่มักนี่ก็บ่ใส่เนาะ แต่ว่ากินอาหารป่านี่ สูตรโตโต้ สูตรโตโต้เวียงจันทน์ว่า คันใส่มันหอม ก็ลองเฮ็ดกิน โอ้ มันหอมครับ มันหอมหลาย
ดับคาว
ดับคาวเบิด มา มาลองอีก มีแฮง
ครับ ครับ
ใส่ดาวจ้ำไหม จ้ำเหมือนกัน
เอาแม่เสือกตับ
แซ่บแซ่บ อ่ะ มาลองตับ ลองตับ โอ้ ลองตับ ลูกโดด
เออ ใส่ลูกโดด ใส่ยอด
ลูกโดด ลองตับ
หน่อแย่
ตับ ลูกโดด
ฮ้อนเลย ฮ้อนเลยเชียว
เออ นะ ลองตับ ลูกโดด มา
เป็นได้
ตับ ขมๆ หวาน
ๆ ติดดีเลย
ติดดี สุดยอด ລອງເຮັດກິນເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສູດນີ້ບໍ່ມີຄາວ
อืม
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปหอมเนาะหอมข้าวคั่ว อ่ะ บัดนี้ กินคำโคส อันนี้หัวกระหอก
อืม
หัวกระหอกอย่า ลองหัวกระหอก
You know กระเหาะลูก
อืม
Squirrel. Good นะ
อืม
มันก็สดน้ำแกงเลย
โอ้ ตัวน้ำแกง
อืม
มีแห้ง
โอ้ครับ
ครับครับ
อืม
ญาติพี่น้อง หอมกระหอก หอมกระหอก อืม
ครับครับครับ
ครับ สุดยอด สุดยอด สูตรนี้สุดยอด แบบว่า ต้องกินฮ้อนเนาะ นี่พี่น้องสูตรแบบสูตรเลยเลย สูตรฮ้อน
อืม
อืม
โอ้
อืม
ออกเพือกออกอย่างเงี้ยเดียวชุดเดียวเลยคั่ว
อืม
อ่อน
จำ
ๆโอ้ครับครับครับ
อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
อืม
แล้วเมื่อหน้าไปติดต่อกันใหม่เด้อพี่น้องนะบ๊ายบายสบายดี
อืม